สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมารีวิวหนังสือจำศัพท์แม่น Mind Map นะครับผม แล้วก็จะฝึกศัพท์ภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับผม หน้าแรกนะครับผม one two สอง three สาม four สี่ five ห้า six หก seven เจ็ด eight แปด nine เก้า ten สิบ ต่อไปสีนะครับผม color white ขาว red แดง yellow เหลือง blue ฟ้า น้ำเงิน gray เทา pink ชมพู orange ส้ม green เขียว purple ม่วง ต่อไปวันนะครับผม สัปดาห์ Monday วันจันทร์ Tuesday วันอังคาร Wednesday วันพุธ Thursday วันพฤหัส Friday วันศุกร์ Saturday วันเสาร์ Sunday วันอาทิตย์นะครับ แล้วก็เดือนนะครับผม month months January มกราคม February กุมภาพันธ์ March มีนาคม April เมษายน May พฤษภาคม June มิถุนายน July August July กรกฎาคม August สิงหาคม September กันยายน October ตุลาคม November พฤศจิกายน และ December ธันวาคมครับ เครื่องใช้เครื่องประดับนะครับ เป็นหมวดรองสุดท้าย cap หมวก hat หมวก hairpin กิ๊บหนีบผม glasses นาฬิกา neck necklace สร้อยคอ scarf ผ้าพันคอ earrings ต่างหู sunglasses แว่นตาดำ bracelet กำไล ring แหวน นาฬิกา wristwatch นาฬิกาข้อมือ vest เสื้อ sweater เสื้อคลุม jacket เสื้อแจ็คเก็ต T-shirt เสื้อยืด และหมวดสุดท้ายเนี่ยครับใน Ep แรก For food underwear ชุดชั้นใน short กางเกงขาสั้น pants trousers กางเกงขายาว jeans กางเกงยีน legging กางเกง legging skirt กระโปรง belt เข็มขัด bathrobe ชุดอาบน้ำ dress ชุดกระโปรง สูทชุดสูท swimsuit ชุดว่ายน้ำ diving suit ชุดดำน้ำ Maternity dress ชุดคลุมท้อง Red coat เสื้อกันฝน Boots รองเท้าบูท Platform shoe รองเท้าส้นสูง High heel shoe รองเท้าส้นสูง Canvas shoe รองเท้ากีฬา Flip flop รองเท้าแตะ Slipper ไม่ทราบรองเท้าแตะอะไรสักอย่างครับรูปกระต่าย Sock ถุงเท้า ครับ ก็ Ep แรกสำหรับภาษาอังกฤษก็ประมาณนี้นะครับผม